ที่หนึ่งทิศที่สองที่สาที่สก็เหมือนอย่างนั้นทั้งเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวางเธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกันด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตาเป็นจิตภัยบู์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่เขาย่อมชอบใจทำนั้น ปรารถนาธรรมนั้นและถึงความยินดีด้วยธรรมนั้นเขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้นไม่เสื่อมจากธรรมนั้นเมื่อทำกาละย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าพรหมกายิกาภิขุทั้งหลายกับหนึ่งเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าพรหมกายิกาปุตชนดำรงอยู่ในชั้นพรหมกายิกานั้น ตราบเท่าตลอดอายุอย่างประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้างส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นพรมกายิกานั้นตราบเท่าสิ้นอายุอย่างประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง พิกุทั้งหลายนี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างอริยสา,าวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่อีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้มีจิตประกอบด้วยกรุณาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองที่สที่สก็เหมือนอย่างนั้น ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวางเธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกันด้วยจิตอันประกอบด้วยกรุณาเป็นจิตภัยบูนใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่เขาย่อมชอบใจทํานั้นปรารถนาทำนั้นและถึงความยินดีด้วยทํานั้นเขาดำรงอยู่ในธรรมนั้น น้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้นไม่เสื่อมจากธรรมนั้นเมื่อทํากาละย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าอาภัสระพิขุทั้งหลายสองกับเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าอาภัสระอุทุชนดำรงอยู่ในชั้นอาภัสระนั้นตราบเท่าตลอดอายุยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมเข้าถึงนรกบ้าง กำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้างส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นอาภัสระนั้นตราบเท่าตลอดอายุยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพานในภพนั้นเองภี่ขุทั้งหลายนี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระธรรให้แตกต่างกัน ระหว่างอริยาสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้มิได้สดับในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่อีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้มีจิตประกอบด้วยมุทิตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้นทั้งเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวางเธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวง แก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกันด้วยจิตอันประกอบด้วยมุทิตาเป็นจิตภัยบูญใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่เขาย่อมชอบใจทํานั้นปรารถนาทํานั้นและถึงความยินดีด้วยทํานั้นเขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้นไม่เสื่อมจากธรรมนั้นเมื่อทำกาละ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าสุภกินนะหะพิขุทั้งหลายสี่กับเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าสุภกินนะหะปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นสุภกินนะหานั้นตราบเท่าตลอดอายุอย่างประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้างส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาค ดำรงอยู่ในชั้นสุภกินนะหานั้นตราบเท่าตลอดอายุยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพานในภพนั่นเองพิขุทั้งหลายนี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้มิได้สดับในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่ อีกประการหนึ่งบุคคลบางคนในโลกนี้มีจิตรประกอบด้วยอุเบกขาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนอย่างนั้นทั้งเบื้องบนเบื้องล่างและเบื้องขวางเธอแผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้นในที่ทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายทั่วหน้าเสมอกันด้วยจิตอันประกอบด้วยอุเบกขาเป็นจิตภัยบู์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณ ไม่มีเวรไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่เขาย่อมชอบใจทรรนั้นปรารถนาทรรนั้นและถึงความยินดีด้วยทรรนั้นเขาดำรงอยู่ในธรรมนั้นน้อมใจไปในธรรมนั้นอยู่มากด้วยธรรมนั้นไม่เสื่อมจากธรรมนั้นเมื่อทำกาละย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าเวหภพละพิกุทั้งหลายห้าร้อยกับ เป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าเวหปพละปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นเวหปพละนั้นตราบเท่าตลอดอายุยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมเข้าถึงนรกบ้างกำเนิดเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้างส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคดำรงอยู่ในชั้นเวหาพะละนั้นตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วย่อมปรินิพานในภพนั้นเองพิขุทั้งหลายนี้เป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระธรรมให้แตกต่างกันระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับกับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในเมื่อคติอุบัติยังมีอยู่พิขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้แลมีอยู่ในโลก หาได้ในโลกผนของ